สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพบกับ Takky คนเดิมเด้อค่ะ มื้อนี้ Takky สิพามาเบิงรถแมคโคร ซื้อมาในราคา 80,000 บาทนะคะ PC 60 พี่น้องว่าสภาพเหมาะกับราคาบ่ค่ะ แต่ถ้าถามว่าได้มาแล้วเป็นประโยชน์หลายค่ะ ยกเสาขุดหยัง ทุ่นแรงได้เยอะเลยค่ะ เวลาเราจมของหนักๆ นี่ ใส่ตัวนี้ค่ะ รับรองสบายไปตลอดชีวิตเลยค่ะ วันนี้เรามาทำการต่อท่อประปานะคะ ออกจากบ่อบาดาลที่เราได้ติดตั้งไปเมื่อวันที่ผ่านมานะคะ ซึ่งตัวนี้ทาง Takky ได้เฮ็ดถังเก็บน้ำไว้นะคะ เพื่อที่ว่าเราสิบ่ต้องใช้ตัวปั๊มน้ำเข้าไปในบ้านนะคะ บ่รู้ว่าสิลองทดลองต่อเบิ่งค่ะ ว่ามันจะสามารถใช้น้ำได้ด้วยแรงดันที่ดีบ่ จั่งซี้แหมค่ะ ก็เอาถัง 1,000 ลิตรค่ะ ข้างบนก็เป็นแผงโซลาร์เซลล์ค่ะ เก็บไว้ เนี่ยค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็มาทำการต่อท่อนะคะ ต่อท่อเข้าไปในบ้านค่ะ บ่รู้ว่าต่อแล้วแรงดันมันจะขึ้นไปฮอดบ้านข้างบนได้สูงบ่นะคะ ต้องรอติดตามชมในคลิปถัดไปนะคะ แล้วสิมารีวิวเบิ่งว่า ต่อท่อแบบที่บ่ต้องใช้ปั๊มสูบขึ้นเข้าไปใช้ในบ้านจั่งซี้ค่ะ น้ำแรงดันมันสิพอบ่ มันสิแรงบ่ค่ะ เนี่ยค่ะ จากที่ต่ำไปที่สูงนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ